อ้าว มาดูผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชน ของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ก็จะอยู่ ข้างๆกับรถนี่แหละ ฝั่งนู้นเป็นลานกาแฟ ลานจอดรถขึ้นมา โอ้ ตรงนี้ขายกาแฟด้วย ว่ามันคืออะไร
กระต่ายนี่อะไร
โมบาย
ไว้ทำอะไร
เอาไว้ห้อยเฉยๆ อุ๊ย อะไรดิ เสือ เสือสวยอะ ผิวสวยมากเลยนะ
ซื้อเลย
ไปด้วยเหรอ คุ้ม เหมือนพี่หน่องพี่หน่องโดนแล้วคน
โดนเป็นคนหนึ่งแล้วนะยังไม่ระวังอีก
ติดนิสัย
เออ เห็นแต่ป้าทำได้ก็จะคิดมั่ง เอาเลียนแบบ มันไม่ใช่นะ โอ้ยย่ามสีหวานมากเลย ผ้าพันคอ อุ้ยตัวนี้สวย ดูเนื้อนะ ดูลายนะ มันใช่ไหม มันใช่ไหม มีอันเล็กๆด้วย มีร่ม มีข้าวนะ ว้าว อันนี้สวยจัง เอื้องระฟ้าหรือกล้วยไม้เขาพระวิหาร เสียดายมีแต่สีดำแต่ก็เป็นเสื้อลายพราง ตัวเท่าไหร่ เสื้อตัวเท่าไหร่
ตัวละ300ค่ะ เป็นเสื้อของอุทยานออกแบบเองค่ะ
มีแต่สีดำอ่ะ ใส่กับกางเกงเท่มากเลย เป็นร้านกาแฟ มีจุดเช็คอิน